นิทานชาดก เรื่อง วานรเจ้าปัญญา ตโยธัมมชาดก ว่าด้วยผู้มีธรรมะสามประการ ครั้งหนึ่งในอดีตกาล ณ ป่าหิมพานต์ มีลิงจ่าฝูงตัวหนึ่ง มีนิสัยใจคอโหดเหี้ยม ขี้ระแวง กลัวลิงตัวอื่นจะมาแย่งตำแหน่งจ่าฝูงไปจากตน แม้แต่ลูกของมันเอง มันก็ยังไม่ไว้ใจ ดังนั้น เมื่อนางลิงตัวใดมีครรภ์แก่ คลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้ มันจะรี่เข้าไปกัดอวัยวะเพศให้ขาด บางตัวก็ถึงกับตาย บางตัวก็พิการ ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ และไม่สามารถตั้งตนเป็นใหญ่เสมอได้ วันหนึ่ง มีนางลิงตัวหนึ่ง รู้สึกว่าตนเองกำลังตั้งครรภ์ คิดห่วงลูกในท้อง เกรงจะได้รับอันตรายจากลิงจ่าฝูง จึงคิดหาวิธีจะช่วยลูกให้ปลอดภัย ถ้าลูกในท้องเป็นตัวผู้ มีหวังตายแน่เลย เราต้องหาที่อยู่ใหม่ให้ลูกเพื่อความปลอดภัย ฉันเห็นสัตว์อื่นๆเขามีพ่อกัน แล้วทำไมฉันไม่มีพ่อเหมือนเขาละจ๊ะแม่ เมื่อลูกลิงถามเช่นนั้น นางลิงจึงเล่าความจริงถึงอุปนิสัยของพ่อลิงให้ฟัง พ่อของเจ้าไม่ชอบลูกผู้ชาย เขาระแวงว่าเมื่อลูกชายโตขึ้นจะมาแย่งชิงความเป็นใหญ่จ้ะ ฉันไม่เห็นสัตว์อื่นๆเขารักลูก พ่อคงไม่ทำอะไรฉันหรอก ฉันอยากไปพบพ่อสักครั้งน่ะ แม่รู้จักนิสัยพ่อเจ้าดี เขาอาจจะทำร้ายลูกก็ได้ ลูกอย่าไปเลยนะ แม่เป็นห่วง แม่จ๋า แต่ฉันโตเป็นหนุ่มแล้วนะ ฉันเอาตัวรอดได้ แม่ลิงทนรบเร้าไม่ไหว เพราะรู้สึกสงสารลูก ที่เห็นสัตว์อื่นเขามีพ่อกัน แต่อีกใจก็กลัวว่าลูกจะได้รับอันตรายจากพ่อลิง แม่จะพาลูกไปหาพ่อ แต่ต้องระวังตัวนะจ้ะแม่ พี่ เจ้าไปอยู่ที่ไหนมา เมื่อนางลิงได้พบจ่าฝูงนางจึงเล่าความจริงให้ฟัง จ่าฝูงโกรธมากจึงคิดหาทางกำจัดลูกลิง ตัวมันใหญ่เสียด้วยมันต้องแย่งอำนาจจ่าฝูง ของเราไปแน่ เราสู้ตรงๆคง ต้องลำบากแน่ ต้องทำเป็นกอดจะได้รัดมันให้กระดูกแตก ฮ่าฮ่าฮ่า ควับ ตอนนี้เจ้าไม่ทันระวังตัวข้าจะรัดเจ้าให้กระดูกหักหมดทั้งตัวเลย ทำไมพ่อกอดเราแน่นจังแต่ช่างเถอะเป็นครั้งแรกที่เราได้กอดพ่อ ด้วยความเดียงสามันเข้าใจว่าที่พ่อมัน กอดแน่นนั้น คงจะรักมันมากมันจึงกอดพ่อแน่นบ้าง แต่แรงจ่าฝูงสู้กับแรงลูกลิงไม่ไหวจึงได้คลายการกอดรัดออก นี่เจ้าแรงเยอะจริงๆสมควรที่จะได้เป็นจ่าฝูง พ่อแก่แล้วจะได้พักเสียที จ่าฝูงยังไม่ยอมความพยายามที่จะฆ่าลูกลิงให้ตาย จึงได้ใช้อุบายให้ไปเก็บดอกบัวในสระที่มีผีเสื้อน้ำที่ชอบกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร พ่อจะแต่งตั้งเจ้าเป็นจ่าฝูง จะจัดพิธีให้ยิ่งใหญ่ไปเลย แต่เจ้าต้องไปที่สระบัวในป่าและเก็บดอกกุมุท3 ดอก ดอกอุบล3 ดอกและดอกปทุม5 ดอก เพื่อใช้ในพิธีแต่งตั้งเจ้าให้เป็นจ่าฝูงตามธรรมเนียม เมื่อลูกลิงได้ยินเช่นนั้นแล้วจึงรีบไปยังสระบัวทันทีและได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบริเวณรอบๆนั้น เจอแล้ว เอ๊ะ แปลกจริง ทำไมมีแต่รอยเท้าสัตว์เดินลงไปในสระแต่ไม่มีรอยเท้าสัตว์เดินขึ้นมาเลยนะ ในสระนี้คงมีผีเสื้อน้ำอาศัยอยู่ พ่อฆ่าเราไม่ได้จึงลอบให้เรามาถูกผีเสื้อน้ำฆ่าตาย ไม่มีวันเสียหรอกแต่ยังไง เราก็ต้องหาวิธีเก็บดอกบัวมาให้ได้ เอ๊ะ ตรงนั้นมีกิ่งไม้ใหญ่ยื่นลงไปในสระน้ำนี่นา ลูกลิงคอยระวังตัวและหาหนทางเก็บดอกบัวมาให้ได้ จนเห็นกิ่งไม้ใหญ่จึงคิดวิธีที่จะเก็บดอกบัวในสระนั้น เราจะเหวี่ยงตัวข้ามไปยังสระฝั่งนู้น ฟิวตุบ ต้องรีบเก็บไวๆเพื่อความปลอดภัยนะ ในระหว่างที่ลูกลิงเก็บดอกบัวผีเสื้อน้ำก็เกิดความประทับใจในความสามารถของลูกลิง จึงเข้าไปทักทายอย่างเป็นมิตรและไต่ถามถึงความเป็นมาของลูกลิง ใครช่างมีสติปัญญาที่ชาญฉลาดแบบนี้เห็นทีจะต้องไปสนทนากับเขาดูบ้างสักครั้ง ในโลกนี้บุคคลใดมีธรรม3ประการคือความเพียรความกล้าหาญและปัญญาผู้นั้นย่อมพ้นอันตรายจากศัตรูทั้งหลายได้ ลูกลิงจึงเล่าถึงความจริงให้ฟังว่าพ่อของมันที่เป็นจ่าฝูงจะยกตำแหน่งให้ เมื่อผีเสื้อน้ำได้ยินเช่นนั้น จึงอาสาจะนำดอกบัวไปให้ และอยากชมพิธีการแต่งตั้งจ่าฝูง พ่อเราจะใช้ในพิธีแต่งตั้งตำแหน่งจ่าฝูงให้กับเรา เดี๋ยวก่อน ข้าจะหอบดอกบัวไปส่งให้เจ้าเอง ในระหว่างที่เดินทางกลับมานั้น บรรดาฝูงลิงต่างๆ ให้การต้อนรับด้วยความยินดีปรีดา รวมทั้งแม่ของมันด้วย ดูสิ พวกเรา ลูกของจ่าฝูงกลับมาแล้ว โอ้ ลูกแม่กลับมาแล้วเหรอ ในระหว่างนั้นเอง จ่าฝูงได้เห็นผีเสื้อน้ำจึงเกิดความกลัวสุดขีด ถึงกับขาดใจตายทันที ฮะ ผีเสื้อน้ำมาด้วยเหรอ มันคงมาฆ่าเราแน่ๆ เอ้ย เอ้ย ขาดใจตาย เมื่อจ่าฝูงได้ตายแล้ว จึงได้แต่งตั้งลูกลิงเป็นจ่าฝูงปกครองฝูงลิงแทน จากนั้น นางลิงตัวใดคลอดลูกเป็นตัวผู้ก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี โดยไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะถูกทำร้ายอีกต่อไป